สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผม Nvapat วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะ แต่วันนี้เราก็มาอยู่กับ map
ไม่บอก
map อะไรฟุกหลังไอ้เหี้ย
อ่า
อ้า
เอาเอา what the fuck
อันนี้เออเราอยู่ map อะไรนะ
เอา เอ ส ซี พี อ่ะ เอ ส ซี พี Roleplay แบบคนไทยด้วยนะ
โอ้ยเชี่ย เอส ซี พี Roleplay อะมันดีขนาดไหนกันเชียววะก็ครั้งนี้ผมก็มาเล่นกับไอ้ฟุกนะแล้วส่วนตัวที่เหลือก็ไม่มานะพอดีมันค่อนข้างขี้เกียจไอ้พวกนั้นนะนะผมก็เลยมาอัดกับไอ้ฟุกแค่สองคนนะนะเออ
โง่
<laughs> ยิงหาแม่เนี่ยโอเคก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับผม นะ นี่ไง เออซึ่งทางผมก็เป็น อะไรวะกาดนะน่าจะกาดแล้วไอ้ฟุกก็วิวัฒนาการตัวเองนะจากเอเลี่ยนไอ้เหี้ยตัวฟ้าไม่เป็นคนแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย
ดีขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
ไป กูไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไรแต่กูว่าจะเดินเล่นเพราะกูต้องการเจอ เอส ซี พี นี่นี่
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม
เออ
ถ้าเราปล่อยมันหลุดมาแล้วก็
เอาเข้าไปดูดิ
นะหนึ่งเจ็ดสาม
เอ้า นี่นะ เอ้าเดี๋ยวบอกนะ
มันอาจจะอยู่ลึกข้างในไงเดี๋ยวเราดูสังเกตการมันอยู่จริงเปล่า ฟุกมันอยู่จริงไง ถ้าเราปล่อยมันหลุดมานี่ชิบหายเซิร์ฟแน่ๆ
หนึ่งเจ็ดสามไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหนึ่งเจ็ดสาม
ไอ้นี่มันคือตัวที่เราต้องจ้องหน้าใช่ไหม
ใช่
ทำไมตัวมันโง่กันวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เรา เราเอาหน่อยไหม
เอามาดิ โอ้ย
<laughs>
<laughs> ฟุกลาก่อนไป
เย็นไม่ ติดกูเลยอ้าวกูแตกกูโดนหักคอเลยชิบหายมันหลุดออกมาแล้วพวกมึง เชี่ยตกใจ
เอส ซี พี เอส ซี พีเก้าอี้
ไปก็
กูไปนั่งเลย
นั่งดิมึงนั่งดิ
กูจะลองเอง โอเค เอส ซี พี เก้าอี้ยังไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยมีท่อไปเฮ้ยเก็บไว้ทีวี
เฮ้ยอ้าว
โปรโมทไหนวะ เฮ้ย อ๋อ
อ้าว
เอามาโผล่ส่วนกลางเหรอ เกียไปได้ยิงร้านดีให้หมดเลยเอาใจไม่กว่า
ไป ยิงแม่งเงี้ย มึง
เฮ้ย
มึงเตรียมตัวตายได้แล้วสินะ
เข้ามาตายโง่
น่ะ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 โฟโฟน่ะน่ะ
อืมเปรี้ยวเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยไปเอาปืนมาจากไหนวะ
อืมไปให้ปืนแม่งว่าไอ้เหี้ย เตอร์สาม
นั่นนั่น อื
อะไรนะ
มตายแล้วในข้างในผู้ก่อร้ายมันมีปืนอะมันเอาปืนจากไหนวะ
อืมเฮ้ยเนี่ยไม่รู้ รู้อะไร อ๋อไอ้สัตว์นี่นี่เอง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดีดีเอเคยขาปืนหาแม่ไง นี่นี่ตามออกไป เราจะได้เห็น เอ ซี พี แล้วนะ
เฮ้ยเฮีย
ใจเย็นใจเย็นครับพี่
ยิงกูเสร็จมาโคคำนัดปัตฟา
เดี๋ยวเฮ้ยห้องนี้เลย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเราเรารักตัวกูตายอยู่ด้วยทุกคน กูไปทำอยู่มันอยู่หน้าประตูอ่ะ
ทำมันอยู่หน้าประตู
เฮ้ย อ๋อไหมวะไอ้บอกคันดี เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ปิดประตูแม่
รอดเลย
ไปไปขึ้นไปดูขึ้นไปดู
ทดลอง เฮ้ยดันดันให้สายดันให้สายหมอออกนี่แล้วเปิดประตูยิงแม่งเลย หมอ ออกไหม อ่าหลุดแล้วหลุดแล้ว
เอาเอาหลุดหลุดหลุด อืม ใครเปิดประตูวะ
โง่ แล้วไปขังแม่งเลยขังมัน
ไอ้เหี้ยเคยไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยใครเปิดประตูโอ้
อ้าวเรียบร้อยวูคอขาดเลย
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
นั่นแม่งอะไรบุกกูอีกไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าห้องหมดเลย
ไอ้สัตว์ใครเปิดประตู
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยพวกพวกก่อการร้ายเต็มเลย
มึงอยู่ไหนเราไอ้เหี้ยไม่ไม่เดินตามกู
ไอ้เหี้ยห้องไอ้พวกคัดดี
เอามาแล้วไอ้เหี้ยเดินไปคัดดีนะมีเหี้ยอะไรนะ
แม่งติดปืนกันเต็มเลย อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืมแม่งมีเกาะด้วยอืม
โง่ ข้ามมามึงตายแค่นั้นแหละ ข้ามมาสเปซจะเข้าหน้าพวกมึงไอ้โง่
สเปซจะเข้าหน้ามึง
ดันแม่งดันดันแม่ง
มีคนจะไปซื้อมีคนจะไปซื้อปืนนะพวกมีคนจะไปซื้อปืน
อืม
มึงหยิบออกมาดิมึงหยิบปืนออกมาดิ กูจ่อแล้วอ่ะ
มึง มึงทำอะไรมา บุกควักออกมาดิ เฮ้ยโอ๊ยตายเลย
นี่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 ไง ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ควักเสาจริงกู
มือควักออกมาดิ อ้า
ซื้อเกาะมาหาแม่มึงอะ
เออ
หมอเหี้ยเลย ไปเอาไปเอาตัวเพื่อนมึงมาดิไอ้สัตว์เพื่อนมึงผู้ก่อการร้ายคนนึงอ่ะเอามันมา
ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่ชี้
อย่างนั้นน่ะกูเห็นเอามันมา เห็นไหมที่จะไปซื้อปืน เฮ้ยทำไมมันหมดเอาดิมึงยิงผ่านลูกโกงไม่ได้นะไอ้โง่
อ้า เออ
วันนี้กูใจดีวันหนึ่งกูปล่อยพวกมึงหลุดมาเลยอะ
ใจดีมันดึงว่ะยิดกี้ ได้
พอกูจะรีพอกูจะรีตัว พอกูจะรีตัวเป็นคันดี
นี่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 กูยิงผู้บัญชาการตายเลยเหี้ย
ไอ้กูไอ้กูเป็นคันดีได้มั้ยกูกำลังไปไปซื้อปืนก่อน
อ้า อืม
อยู่ซื้อ ยู เอ็ม พี ของโรบอกโคตรเชี่ยเลย
เอ้ยอย่าอย่ายิงอย่ายิงกูเจ็บกูเจ็บ
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว กูเดี๋ยวกูช่วยด้วยกูซื้อคิดแล้วมาแล้วไม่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 เนี่ยมันอยู่ sector สามเยอะพัดมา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 
เก๋เก๋เก๋
เฮ้ย โง่
เดี๋ยวมันจะสปอนเกิดไหม
มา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  เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอืมเฮ้ยเฮ้ย
reloading reloading
อืม
อืมหลบหลบในห้อง เอ็น ซีบี
ลบ
ก่อน
ลบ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 
อืมตั้งรับเลยตั้งรับในห้อง เอ็น ซีบี
เฮ้ยแกกูกูปากไหนมาเลย ปากกูเข้าไป
โอ้ยกูจะตายไหมเพื่อนกูจะตายกูจะตาย
กูกูจะตายกูเจ็บมากกูเจ็บมาก เปิด
เข้ามาดิ
ก็มึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิกู
โอ้ปืนทองปืนทอง
เออมึงเข้ามาดิกูตั้งรับอยู่อ่ะ
เอาดิมาดิ โอ้
อืมนี่ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย โง่เอ้ยหลังช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้พวกเข้ามาเข้ามาเร็ว
โง่มัวแต่เปิดประตูเฮ้ยกูยิงตายหมดเลยนะ
ไอ้พวกกูขาดดียศสูงอะ
แล้วบุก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 แล้วกูบุกแล้ว เฮ้ยซ้ายมือใครอ่ะ เฮ้ยเพื่อนยิงแล้วเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยมันยิงมันยิงกู
ไอ้ปืนทองไอ้สัตว์มันปืนทอง
โอ้มาดา ไอ้เหี้ยมาดามินิกันมายิงเราป่ะ
หมอมาละ เอ้าเชี่ยกูเพิ่งเห็นทหาร
เฮ้ย
ทหารเป็นฝ่ายตรงนู้นแล้ว อะไร
มาลิมาลิงกู
ต้องใช้ความน่าเชื่อถือหรือเปล่าเออนี่ความน่าเชื่อถือ
เนี่ยเนี่ยไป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 นั่นแหละไปไปไปตามกูออกไป
อืมไป ตามไปตามไปไป
ศูนย์ศูนย์สอง experiment
ผู้จัดการเนี่ยผู้จัดการ
experimentation ยังไม่หมั่นไส้ชิบหายเลยมันอยากยิงแม่งชิบหายเลย
<laughs> ตรงนี้นะ
เออ โหแต่มันประกบเราหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
มันประกบเราเป็นสิบคนเลยอ่ะเอาแล้วไอ้แล้วไอ้เจ้นั่นแล้วแล้วไอ้เจ้นั่นใส่ชุดเกราะแต่รอดได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้แหละแต่เราได้ยศเอ้ยเราเราได้เข้าห้องยศสูงแล้วไอ้พวก
มึงพากูมาชีเตอร์เลยเออ ไอ้ผู้บริหารอยู่ไหนวะ
เอ้าไม่บอกให้พวกกู get out อ่ะ no ไม่
ไอ้ไอ้เชี่ยเนี่ยหน้าเหมือนไรชิบหายเลยไอ้ไม่ใช่ดิไอ้วะ ไอ้ไอ้ที่มันถือปืนถือปืนปืนพกอะ ไอ้เหี้ยนี่ปะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย มึงมึงกัดยิงให้หมดดิเอาดิเอาดิมึงกัดยิงให้หมดดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง เริ่มจากมึงก่อนเลยมึงตามไปก่อน
กูแอบในตู้
เฮ้ย เฮ้ยมึงดึงกูเนี่ยดึงกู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 
ดึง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 ไม่ได้ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้แล้วมันไม่ได้ดึงแล้ว มันคือศัตรูแล้ว
แหวบ
ข่วยบอกให้ร่วมมือกับผู้ก่อการร้าย
ก่อนเลย
เคยไม่ให้กูเข้าใช่ไหมสัตว์กูก็ทรยศมึงแม่งเลย ไอ้เหี้ยเคย
เปิดดูดิพัดออกเปิดดูดิ
ไม่มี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 โล่งโล่ง
ไปที่ไปห้องบริหารแม่งเลย
ห้องบริหารตรงไหนวะ
ขวามือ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  กูปล่อยห้องทดลองหลุดแม่งทุกตัวเลยสัตว์
เฮ้ยพวกยิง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 
เฮ้ย
ตายปะเนี่ย
ไอ้ยี่กระสุนหมด นี่ ไม่ถึงไม่ได้กันวะสัตว์
ไอ้เหี้ยวิธีการเลย ไอ้พวกมันมาแล้วมันมาแล้ว
แอบน้ำแอบน้ำน้ำแอบน้ำน้ำแอบน้ำน้ำ
มันมาแล้วครับไอ้ โอ้ฟุกยศสูงนี่เหี้ยรถสามดาวไอ้สัตว์ ฟุกมันเข้าไปแล้ว กูเราเห็นผู้ก่อร้ายที่กำลังจะตาย เฮ้ยมัน reload กระสุนอยู่ฟุกมัน reload กระสุนอยู่
โคตรถึกเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาว่ะมึงฆ่ายศสูงได้ว่ะไอ้เหี้ย
โล เออกูบุกเลยกูเปิดเปิดห้องสู้
โอ้
ตั้งหมดเลย
เอามึงตายอ่ะ
ตายหลักกลายเป็นควันเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย โอเคนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับอ่า ไง
อืม เนี่ยไม่เห็นเลย เอ็น ซี พี รีบไล่ยิงอย่างเดียวเลย
เฮ้ยเหี้ยแบบเหี้ยได้ยิงอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยโอเคนะครับก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมทำตามที่ผมบอกช่วงแรกแล้วเรามาจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าซึ่งจะเป็นอะไร แล้วเจอกัน
ยัดแม่ก่อนไป
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยจะจะไม่รอด